มือใหม่นะคะที่เข้ามาในโลกออนไลน์นะคะ แล้วคุณอยากจะทำการตลาดเพื่อให้เกิดการซื้อขาย ห้า ขั้นตอนนะคะสำคัญเลยในกรวยการตลาดที่คุณจะต้องรู้ นี่คือพื้นฐานเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่ต้องเข้าใจ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจคุณจะทำงานแบบไม่สับสน แล้วก็จะเข้าใจว่าคุณทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร บางคนทำไปแล้วรู้สึกเหนื่อย เอ๊ะทำไมยังไม่เข้าเป้าสักที บางคนนะคะทำไปแล้วรู้สึกท้อค่ะ ว่ายอดไม่เกิดสักที บางทีนะคะ คุณอาจจะไม่เข้าใจจุดนี้ค่ะ ว่าที่คุณทำการตลาดอยู่นั้นน่ะ คุณจะต้องทำมันไปเพื่ออะไร เพื่อไป support กรวยกรองทางการตลาดจุดไหน ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้รับรองค่ะ คุณจะทำการตลาดและคุณจะค้าขายอะไร คุณก็จะเข้าใจค่ะว่าทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไม แล้วคุณรู้อย่างนี้นะคะ คุณก็จะมีแรงกายแรงใจในการที่จะทำงานแบบไม่มีวันเหนื่อยค่ะ คลิปนี้จอยรินมีคำตอบค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ กรวยกรองทางการตลาดนะคะ ที่คุณต้องเข้าใจว่าวันนี้คุณทำสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยไปเพื่ออะไร ทุกช่องทางที่คุณจับนะคะ ทุกช่องทางที่คุณทำหรือบางคนนะคะ อาจจะทำแค่สองในห้าช่องทาง หรือบางคนอาจจะมีหมดเลย หรือบางคนอาจจะมีสี่ มีห้า มีสาม มีสอง ไม่มีอะไรผิด คุณต้องเข้าใจว่าแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้มันมา support กรวยกรองทางการตลาดของคุณตรงจุดไหน นั่นก็คือการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้านะคะ และสองก็คือการพิจารณาเลือกซื้อนะคะ คุณอยู่ในแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะ คุณทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ลงไป เพื่อให้ลูกค้าเกิดการรับรู้ค่ะ รับรู้ว่ามีคุณอยู่ในโลกใบนี้ รับรู้ว่าคุณคือคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ รับรู้ว่าคุณเป็นคนที่บอกเรื่องนี้ให้เขารู้ รับรู้ว่าคุณมีความสามารถด้านนี้ รับรู้ว่าคุณอ่ะหน้าตาแบบนี้ชื่อว่าโค้ชจอยริน แบบนี้นะคะ นี่คือการรับรู้ค่ะ การที่เรารู้จักกันนะคะ เขารับรู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ แต่จะทำยังไงนะคะ ให้เขาพิจารณาเลือกซื้อ บางคนนะคะ ต้องรู้จักกันก่อน แล้วถึงค่อยมารู้ว่าอ่ะสินค้าของคุณคืออะไร บริการของคุณคืออะไร แล้วเขาก็เลือกพิจารณาเลือกซื้อ หรือในขั้นตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะขายแบบทั่วไปอย่างเช่นอ่ะสมมติยกตัวอย่างนะ บางคนอาจจะอยากเรียนยิงโฆษณา Facebook อ่าบางคนอยากจะเรียนยิงโฆษณา TikTok และเขาอยากจะมีความรู้เรื่องนี้ แล้วเขาก็เกิดปัญหาขึ้นมา เอ๊ะ จะเรียนกับใครดี ไถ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 ไปแล้วเจอจอยรินพูดเรื่องการยิงโฆษณาใน TikTok ขึ้นมา อ่ะเป็นยังไงคะ คุณสนใจ จอยรินให้ความรู้ เจอกันละ รู้จักรับรู้ว่าโค้ชจอยรินเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะสนใจเรื่องยิงโฆษณา Facebook หรือยิงโฆษณา TikTok หรือทำการตลาดออนไลน์ สามารถที่จะมาปรึกษาหรือมาพูดคุยกับคนนี้ได้นะ เรารู้จักกันแล้ว และถ้าเกิดสมมุติว่าจอยรินสามารถ support หรือทำให้คุณเนี่ยไปถึงจุดเป้าหมายได้ เช่น คุณเองอยากจะยิงโฆษณา TikTok จอยรินสอนได้ จอยรินทำคอนเทนต์ไปนะคะ ว่าจอยรินมีความสามารถด้านนี้ แล้วคุณเองเนี่ยก็มาเจอจอยรินพอดี อยู่ในขั้นของการพิจารณาเลือกซื้อ คุณอาจจะมีโค้ชคนที่หนึ่ง ครูคนที่สอง และใครอีกคนที่สาม คุณสามารถพิจารณาเลือกซื้อได้ว่าคุณจะซื้อจอยรินหรือเปล่า หรือคุณจะไปซื้อโค้ชคนอื่น นั่นคือแล้วแต่ว่าคุณเองเนี่ยมีข้อมูล support ขนาดไหนอะไปดูที่ลิงก์โปรไฟล์ซิว่า YouTube เขามีสอนเยอะขนาดไหนนะคะ ของจอยรินมีเป็นหลายร้อยคลิปนะ ถ้าคุณอยากจะติดตามก็ไปติดตามกันได้นะคะ กดไปที่ลิงก์โปรไฟล์ได้เลยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยถ้ากรณีเจอใน TikTok นะคะ ก็กดไปที่ลิงก์โปรไฟล์ ถ้ากรณีที่เจอมาจากใน YouTube คุณก็สามารถ add ไลน์ แอดโค้ชจรินมาคุยกับจรินได้เลยว่าจรินสามารถที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้มากน้อยแค่ไหน แบบนี้นะคะ ในเรื่องของพิจารณาเลือกซื้อ ดังนั้นเองเนี่ยเราทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะในช่องทางไหนก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมา support สองจุดเท่านั้นของกรวยกรองทางการตลาด ต้องพูดช้าๆนิดนึงอะพูดผิดนี่แย่เลยนะคะอ่ะในของ Marketing Funnel เนี่ยนะพูดภาษาอังกฤษดูปลอดภัยกว่า ใน Marketing Funnel เนี่ยก็จะทำให้เราเองเนี่ยรู้ว่าเราอยู่จุดไหน เราต้องทำข้อสองข้อเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยและยาวนานมากพอค่ะ ถึงจะเกิดความเชื่อมั่นคิดง่ายๆนะคะ เหมือนเราดูโฆษณาครั้งแรกเรายังไม่จำครั้งที่สองมาบ่อยๆอุ๊ยเริ่มเข้าใจเนื้อหาครั้งที่สามเริ่มจำนักแสดงได้ครั้งที่สี่เริ่มแบบอุ๊ยอยากลองครั้งที่ห้าเริ่มเดินไปซื้อครั้งที่หกอ่ะลองกินแล้วชอบเห็นแล้วดูแล้วบอกเพื่อนต่อเห็นไหมคะมันมีกระบวนการการเดินทางของลูกค้าเขาเรียกว่า customer journey ถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะคะคุณจะวางแผนการทำงานของคุณได้อย่างสบายมากเลยแล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องทำทุกวันทำต่อเนื่องทำให้มากพอเพื่อให้เกิดการจดจำและการจดจำนะคะมันอยู่ที่ว่าคุณจะจดจำกับเขานานแค่ไหนหรือเขาจะจดจำคุณนานแค่ไหนจนกว่าเขาจะเจอปัญหานั้นแล้วคุณเป็นคนเดียวที่ปิ๊งแวบขึ้นมาในความคิดเขาได้นั่นคือมาถึงขั้นที่ทำให้ลูกค้าจดจำได้นี่คือคุณมาถูกทางแล้วแต่เราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าลูกค้าจะคิดกับเราแบบนั้นเมื่อไหร่ยังไงนะคะหน้าที่ของเราก็คือทำคอนเทนต์ต่อไปค่ะส่งต่อข้อมูลที่มากพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณจะต้องทำในเรื่องที่คุณชอบทำในเรื่องที่คุณรักทำในเรื่องที่คุณพูดแล้วคุณยิ่งมันเหมือนจรินเนี้ยจรินสอนเรื่องการตลาดเนี้ยอือหือจรินก็ชอบอ่านเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมีของมาเล่าตลอดนะคะอัปเดตเทรนด์ตลอดแบบเนี้ยนี่คือแบบ inner ของจรินที่จรินชอบเรื่องการตลาดออนไลน์ชอบคิดเห็นอะไรก็คิดเห็นอะไรก็คิดนะคะแบบเนี้ยคือจะทำให้เราเนี่ยสนุกในการที่จะทำงานคุณก็ต้องไปหาของคุณนะถ้าหา ไม่เจอหรือว่าคิดว่าไม่มีเนี่ยไงลองมาคุยกับจอยรินได้นะคะจอยรินมีแบบ personal coaching นะคะ สามารถทำเงินในโลกออนไลน์ได้นะคะ ยังไงลองมาคุยกันดู Line at Coachjoyrin สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ปรึกษาเพิ่มเติมเรื่องการสร้าง personal branding ได้ ดังนั้นเองเนี่ยกรวยกรองทางการตลาดอืมต้องพูดช้าๆ การตัดสินใจซื้อนะคะ รวมมาถึงการตัดสินใจซื้อการสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเพื่อให้เกิดความภักดีกับแบรนด์นะคะ รวมไปถึงการสนับสนุนบอกต่อแบรนด์เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นขั้นหลังๆที่ให้คุณรู้จักก่อน แล้วก็พิจารณาเลือกซื้อ ส่วนการตัดสินใจซื้อเนี่ย คุณก็ต้องให้ความเชื่อมั่นเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งที่เขาตกผลึกอยากจะซื้อของของคุณ เขาก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ แต่ที่เราเน้นๆทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเรียนทำวิดีโอ ไม่ว่าจะเรียนทำฝึกการเขียนแคปชั่นนะคะ copywriter อะไรก็ตามการออกหน้ากล้องให้สะดุดตาแบบเนี้ยทำยังไง นี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย support การตลาดแค่ สอง ขั้นตอนเท่านั้น การรับรู้ให้กับลูกค้าและการพิจารณาเลือกซื้อ อย่างน้อยเราก็ไปเป็น choice ให้เขาเลือกดีกว่าที่เราไม่เป็นตัวเลือกอะไรเลยนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยการที่เราทำคอนเทนต์ลงไปในสื่อโซเชียลต่างๆ ก็จะเพิ่มโอกาสทำให้เรากับลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะมาเจอกันได้นะคะ วันนี้จอยรินนะคะ ให้เทคนิคกับคนใหม่นะคะ ซึ่งจะได้ไม่งงนะ หรือใครที่กลางเก่ากลางใหม่ที่ทำไปแล้วยังไม่หือไม่อือ ลองดูนะคะ ลองเข้าใจตรงจุดนี้ใหม่ แล้วก็ลองมาวางแผนใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ยอดขายในปีนี้ที่แบบเฮงเฮงปังปังมากขึ้น วันนี้นะคะจอยรินมีเทคนิคดีๆ ฝากกับคนใหม่แล้วนะคะ ยังไงนะคะ อย่าคิดว่ามันยากเกินไปนะคะ ไม่มีอะไรยากเกินไปค่ะ ที่ยากก็คือไม่เรียน ที่ยากก็คือไม่ทำที่ยากก็คือไม่ฝึกค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเก่ง อยากจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น คุณต้องเริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้นะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะมีเทคนิคดีๆ ในการทำการตลาดแบบใช้ได้จริงนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้จอยรินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ